ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
5 ผลไม้กระตุ้นน้ำนมที่คุณแม่หลังคลอดควรกินเป็นประจำ โดยปกติแล้วคุณแม่ควรเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเป็นเวลา 6 เดือน นับจากวันคลอด เนื่องจากน้ำนมแม่อุดมไปด้วยสารอาหาร และน้ำครบถ้วน นั่นจึงเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายทารกแล้ว แต่ก็มีคุณแม่หลายคนที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำนมไม่พอ จึงจำเป็นที่ต้องหยุดให้นมลูกด้วยความจำใจ ดังนั้นวันนี้เราจึงอยากชวนให้คุณแม่หลังคลอด มาทำความรู้จักผลไม้ 5 ชนิดที่แนะนำให้กินเพื่อกระตุ้นน้ำนมกันค่ะ บอกเลยว่าผลไม้แต่ละชนิดจัดเป็นผลไม้ใกล้ตัวที่คุณแม่สามารถหามากินได้ง่ายๆอีกด้วย 1. อินทผลัม อินทผลัมเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของคุณแม่หลังคลอดอย่างมาก เนื่องจากอุดมไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด เช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส โดยสารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยกระตุ้นน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น แถมยังทำให้น้ำนมของคุณแม่มีสารอาหารที่เพิ่มมากขึ้นด้วย 2. มะละกอ มะละกออุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีความสามารถในการบำรุงเลือด บำรุงสายตา บำรุงกระดูก และกระตุ้นน้ำนมของคุณแม่หลังคลอดได้ดี ถือเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงเลยก็ว่าได้ 3 ขนุน ขนุนอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และวิตามิน B1 โดยสารอาหารเหล่านี้คือสารอาหารที่มีส่วนช่วยกระตุ้นน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในส่วนของเม็ดขนุนถือเป็นของดีที่แนะนำให้คุณแม่หลังคลอดกิน เพราะช่วยบำรุงน้ำนมของคุณแม่ได้ดีมากๆเลยทีเดียว 4 กล้วย กล้วยอุดมด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด และยังสามารถกินเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ดีอีกด้วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการกระตุ้นน้ำนม แนะนำให้กินกล้วยน้ำว้า เพราะมีสารโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยบำรุงน้ำนม และยังช่วยควบคุมน้ำในร่างกายได้เป็นอย่างดี 5 พุทรา พุทราอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน C ธาตุเหล็ก แคลเซียม และเส้นใยอาหาร ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดได้ดี หากคุณแม่กินพุทราเป็นประจำ จะช่วยบำรุงร่างกายหลังคลอดให้ฟื้นตัวได้เร็วอีกด้วยสำหรับคุณแม่คนไหนที่กำลังเผชิญกับปัญหาน้ำนมมีไม่พอ แนะนำว่าให้กินผลไม้เหล่านี้กันค่ะ เพราะผลไม้ทั้ง 5 ชนิดนี้ถูกจัดว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังอุดมด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อการบำรุงร่างกายของคุณแม่หลังคลอดหลากหลายชนิดอีกด้วย ถือเป็นการกินผลไม้ที่ช่วยทั้งบำรุงร่างกาย และกระตุ้นน้ำนมให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกเลยก็ว่าได้